สวัสดีค่ะทุกคน แมวเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะแมวก็ชวนทุกคนมาเข้าครัวทำกับข้าวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่กันค่ะทุกคน แล้วก็มีน้ำยากะทิลูกชิ้นปลานะคะ แต่ครัววันนี้นะคะก็จะเป็นครัวของบ้านเพื่อนแมวนะคะ เดี๋ยวจะทำกันยังไงเราไปเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะแมวก็จะทำความสะอาดตีนไก่ก่อนเลยนะคะ ตีนไก่ในวันนี้นะคะแมวได้มาจากร้านเอเชียค่ะทุกคน แมวก็จะตัดเล็บของตีนไก่ก่อนเลยนะคะ ตัดเล็บเสร็จแมวก็จะทำความสะอาดตีนไก่นะคะ พอจากนั้นแมวก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วแมวจะต้มตีนไก่ไปก่อนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็แมวก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะทุกคน เพื่อจะได้ไม่คาวนะคะ เดี๋ยวพอเราต้มเสร็จสุกนิดหน่อยนะคะ เราก็จะเอาออกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวน้ำยาป่ากันก่อนเลยนะคะทุกคน มาดูส่วนผสมกันค่ะ สิ่งที่เราจะเตรียมนะคะ เราก็จะมีปลาทูนึ่งนะคะทุกคน มีหอมแดงนะคะ มีกระเทียมนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำนะคะ ต้มน้ำไว้ให้เดือดเลยนะคะ แล้วเราก็จะต้มหอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็กระชายนะคะ แล้วก็ข่าค่ะทุกคน แล้วเราก็จะใส่ปลาทูนึ่งลงไปด้วยค่ะ ลงไปต้มทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะคะทุกคน ให้ทุกอย่างสุกพร้อมกันหมดเลยค่ะ เราก็จะนำพริกแห้งลงไปต้มด้วยอีกนะคะทุกคน ต้มให้ทุกอย่างเขาสุกพร้อมกันค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะปั่นนะคะทุกคน เราก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อความกลมกล่อมค่ะ เราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปด้วยอีกนะคะทุกคน เพื่อที่ว่าเครื่องแกงของเราจะได้กลมกล่อมนะคะ แล้วก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแยกน้ำออกจากตัวเครื่องแกงของเรานะคะ ที่เราจะนำไปปั่นนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาต้มเส้นขนมจีนกันนะคะทุกคน เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ต้มเส้นขนมจีนทิ้งไว้เลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราพักปลาไว้สักพักนึงนะคะ เราก็จะมาแยกก้างออกจากตัวปลาค่ะทุกคน เมื่อขนมจีนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นขนมจีนให้เขาเป็นก้อนๆไว้นะคะทุกคน เพื่อที่พร้อมจะกินค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเลือกดูเอาก้างออกจากตัวเครื่องแกงของเรานะคะ ตรวจสอบว่ามีก้างอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่านะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะนำเครื่องแกงของเราใส่เครื่องปั่นลงไปเลยค่ะทุกคน เราก็จะนำน้ำที่เราแยกไว้เมื่อกี้นี้นะคะ กับน้ำปลาร้านะคะ ที่เราต้มเขาด้วยกันนะคะ เราก็จะใส่เขาลงไปด้วยกันหมดเลยค่ะ แล้วก็พร้อมตัวปลาด้วยค่ะทุกคน แล้วเราก็เตรียมปั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปรุงน้ำยาป่ากันเลยค่ะทุกคน เราก็จะทำการผัดพริกแกงนะคะนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะใส่ให้น้ำยาป่าของเรามีสีสันนิดนึงนะคะ เลือดหมูจากช่องแช่แข็งค่ะ เราก็จะผัดพริกแกงกันเลยนะคะทุกคน ผัดให้พริกแกงหอมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเครื่องแกงลงมาเทนะคะ ใส่ผสมไปกับพริกแกงผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แต่เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะอีกครึ่งหนึ่งเราจะเก็บไว้ทำน้ำยากะทิค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำที่เหลือจากการต้มเครื่องแกงนะคะ เราก็จะใส่ให้หมดเลยค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ นิดนึงนะคะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ตีนไก่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราต้มไว้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะใส่เลือดหมูลงไปด้วยนะคะ ที่เลือดหมูมีลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าแมวเอาแช่แข็งไว้นะคะ เพื่อจะได้ไว้กินได้นานๆนะคะทุกคน แค่นี้น้ำยาป่าตีนไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมทำน้ำยากะทิลูกชิ้นปลากันบ้างนะคะ เราก็จะผัดพริกแกงเหมือนเดิมเลยนะคะ ผัดให้เขาหอมเลยค่ะทุกคน พอเราผัดพริกแกงให้หอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปเลยค่ะทุกคน เคี่ยวให้พริกแกงกับกะทิเขาเข้ากันนะคะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็นำเครื่องแกงที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ลงไปใส่ในน้ำยากะทิของเราเลยค่ะทุกคน ใส่น้ำตามจากเครื่องปั่นนะคะ ลงไปค่ะ นิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่ผงชูรสอีกนิดนึงนะคะทุกคน สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะทุกคนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ และส่วนน้ำยาป่าที่เราเคี่ยวไว้นะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะทุกคน และในน้ำยากะทินะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมลงไปเหมือนกันค่ะทุกคน ผักที่กินเคียงวันนี้นะคะ เราก็จะมีกะหล่ำปีผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกนะคะ แล้วก็จะมีพริกป่น มีน้ำปลาร้า แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำตาลปรุงตามใจชอบเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กินกันได้เลยค่ะ แมวก็จะกินทั้งน้ำยาป่านะคะ แล้วก็น้ำยากะทินะคะทุกคน คือกินแบบให้หายอยากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแมวก็จะกินให้สมใจอยากเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ไปลองทำกันได้นะคะทุกคน แมวหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงแมวก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ และอย่าลืม เอ่อ เข้าครัวด้วยกันใหม่ในคราวหน้านะคะทุกคน แล้วเราจะมาทำอะไรกินด้วยกันอีกก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ แม้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ